สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะได้ยินเสียงนี้อีกแล้วนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมดีๆกับวันฉลองเปิดสาขาใหม่เงินติดล้อนั่นเองค่ะ ขอสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ได้ยินเสียงนี้แล้วเรามีความสุขมามอบให้อย่างแน่นอนค่ะ หลายท่านนะคะรู้จักกันอยู่แล้วเงินติดล้อไม่ว่าจะเป็นต่อพรบซื้อประกันรถเงินสดไม่มี แวะมาที่นี่ที่เดียวได้ครบจบทุกอย่างเลยนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะที่สาขาตลาดสีชนของเรา เราฉลองเปิดสาขาใหม่ เอาให้โลกรู้ เอาให้ทุกคนรู้ เอาให้ทุกท่านได้รู้กันไปเลยค่ะ ว่าวันนี้เราเปิดสาขาใหม่อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงข้ามกับตลาดเทวดา สาขาตลาดสีชนค่ะ กับเงินติดล้อวันนี้เราฉลองเปิดสาขาใหม่ รับข้าวไข่เจียวกันไปฟรีๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะท่านใดนะคะที่บอกว่าอยากจะได้ข้าวไข่เจียว อิ่มจังตังอยู่ครบไม่ต้องเสียสตังค์สักบาทเดียว มารับข้าวไข่เจียวฟรีตรงนี้เลยค่ะคุณพี่ มารับได้เลยนะคะ วันนี้แจกข้าวไข่เจียวไปให้ฟรีคนละหนึ่งกล่องเลย แค่ง่ายๆนิดเดียวแชร์เพจ Facebook ให้นะคะ คุณพี่พ่อค้าแม่ค้าตรงนั้นก็แวะมาได้นะคะ มาได้เลยชวนเพื่อนๆมาด้วย วันนี้ค่ะถือโทรศัพท์มาด้วยนะคะ ถือโทรศัพท์มาด้วย เพราะว่า จะให้แชร์เพจ Facebook นะคะ ของเงินติดล้อสาขาตลาดสีชนว่า เออเรามามีสาขาอยู่ตรงนี้นะคะ ได้รู้จักกันนะคะ แชร์ให้เพื่อนๆใน Facebook ได้รู้กันไปเลย ว่าตรงนี้มีเปิดสาขาใหม่ รับข้าวไข่เจียวไปฟรีทันทีคนละหนึ่งกล่องแบบไม่เสียตังค์เลย แต่ว่าพิเศษยิ่งกว่าสำหรับท่านที่มีรถนะคะสำหรับท่านที่มีรถแค่นะคะบอกข้อมูลรถนะคะเลขทะเบียนรถ รับฟรีสองกล่องทันทีเออเอาไปฝากลูกที่บ้านได้ด้วยนะคะ เอาไปฝากลูกที่บ้านได้ด้วย มารับฟรีค่ะคุณพี่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย มารับฟรีนะคะ วันนี้ ตอนนี้คิวเหลือน้อยแล้ว เหลือแค่สามคิวเออไม่ต้องรอนานแล้วเมื่อสักครู่นี้รอนาน ช่วงนี้ไม่ต้องรอนานแล้วมารับฟรีทันทีได้เลยกับข้าวไข่เจียว แจกให้ฟรี ทันทีอย่างที่บอกไปว่าให้ฟรีคนละหนึ่งกล่อง แต่ว่านะคะสำหรับใครที่มีในส่วนของข้อมูลรถรับฟรีทันทีเลย สองกล่องนะคะสองกล่องทันทีสำหรับท่านที่มีรถค่ะ ที่นี่นะคะเงินติดล้อเป็นแบรนด์ที่หลายท่านคุ้นเคยอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต่อประกันนะคะต่อพรบหรือว่าเงินสดไม่มีอ่ะวันนี้มาที่เงินติดล้อที่เดียวนะคะ ไม่ต้องรอคิวนานค่ะ ไม่ต้องรอคิวนานนะคะ มาตากแอร์เย็นๆสบายที่นี่มีน้ำดื่มบริการฟรี และวันนี้พิเศษสุดๆคุณพี่เรียนเชิญค่ะ แจกข้าวไข่เจียวให้ฟรีช่วงนี้คิวไม่เยอะอยู่นะ คิวไม่เยอะอยู่นะคะ มารับข้าวไข่เจียวฟรีเลยชวนเพื่อนมาด้วยพาถือโทรศัพท์มาไหมคะถือโทรศัพท์มาไหมแชร์เฟซบุ๊กให้นิดเดียว แชร์เฟซบุ๊กให้นิดเดียวรับข้าวไข่เจียวฟรีทันทีเลยค่ะ แล้วก็ยังมารับได้เรื่อยๆนะคะ วันนี้กิจกรรมดีๆแบบนี้มีแค่วันเดียวเท่านั้นแล้วแจกฟรีเลยนะคะ จนกว่าของจะหมดอ่าจนกว่าข้าวไข่เจียวจะหมดมีจำนวนจำกัดนะคะ อยากให้รีบอ่าแค่สองร้อยชุด โอ้โหสองร้อยชุด จำกัดเยอะมากนะคะ วันนี้ สองร้อย ชุดมารับกันได้เลยค่ะอ่าอยากให้รีบมานะคะยังไงก็มาเจอกันได้ที่หน้าบูธกิจกรรมตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงข้ามกับตลาดเทวดานั่นเองนะคะยังไงสำหรับช่วงนี้ขอพักเสียงประชาสัมพันธ์ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ช่วงหน้าขอบคุณค่ะ